ราคานี่รวมส่งฟรี ตัวนี้รับประกันท้องให้ ท้องกับร็อกกี้นะครับเนาะ บ่มีตำหนินะครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวนะครับพี่น้องครับ มีทั้งงัวสาว งัวท้องนะครับพี่น้องครับ แดงๆ เลย มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันในคลิปนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นพิกัดคอกงัวของอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ กะพิกัดอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม นี่แหละ ใครอยากจะได้เด้อครับเด้อ ตัวใด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันเอานะครับเนาะ กำลังมองหาวัวอยู่นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมนี่หลายตัวแน่นอนครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวเจ้าของคอกกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
จ้า ชื่อน้อยเด้อจ้า อยู่บ้านหนองบัวจ้า อำเภอบรบือจ้า
มื้อนี้มีมาให้จักโตครับ เห็นหลายอยู่
มื้อนี้มีเนี่ยจ้า สี่โตจ้า
สี่โตนะครับเนาะ
จ้า
จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากตัวนั้นก่อนก็ได้จ้า
เริ่มจากงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับ จ้า งัวสาวตัวอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวนี้จังค่อยๆ ไล่เลียงกันมาเบิ่งเนาะ สิเริ่มจากฝั่งทางนี้กันแล้วกัน ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกเด้อครับพี่น้องครับ ลมแฮงๆ ครับผม อันนี้เป็นงัวสาวตัวแขนอันตันดีเลยเด้อครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้เชื่องๆ หูๆ จับได้บายได้นะครับเนาะ ลูกของพ่อใดครับตัวนี้
อันนี้พ่อเพิ่นทับเพิ่นเซิงอยู่บ้านจ้ะ โคมโตจ้ะ
โคมโตเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าตัวใหญ่หนังหนาอ้วนดีอยู่ งัวสาว อายุจักเดือนละครับ พอปีไป
ตัวนี้ปีกว่าแล้วจ้ะ
ปีกว่าๆ นะครับ
ประมาณปี 6 เดือนจ้ะ
ประมาณปี 6 เดือนกำลังจะเริ่มเป็นสาวนะครับเนาะ นี่ เอา ตัวพุ่มๆ
มันขึ้นแล้วได้จ้ะ รอบหนึ่งเนี่ยกำลังรอเบิ่งรอบสองอยู่
โอ้ ขึ้นแล้ว เอาฟังราคานะครับ ตัวนี้จังซี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
จ้ะ ตัวนี้ 45 จ้ะ
45,000 ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ตันๆ นะครับพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีเลยจ้ะ ทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
จ้ะ
45 ตัวอ้วนๆ ตันๆ เลยนะครับพี่น้อง นี่จะพาเบิ่งดากเบิ่งจิ๋มนะครับพี่น้องครับ นี่ ดูท้ายดูจิ๋มดำสนิทเงาหางกับย่างใหญ่เลยเด้อครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ
จ้ะ
45 ราคานี่ อันนี้ไอ้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีจ้ะบ่มีตำหนิ
ไม่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับ
จ้ะเบอร์โทรจ้ะ 0656249345 จ้ะแล้วก็ไลน์ก็บันทึกเบอร์นี้จ้ะไลน์สิขึ้นเลยแล้วก็ Facebook ชื่อนภารัตน์ราชเพลงจ้ะ
ปิด นี่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งง้อยอีกเทื่อพี่น้องครับที่ซองเบิ่งนมให้เด้อครับเด้อมีติ่งบ่พี่น้อง อันนี้นมกับซี่หัวเด้อครับพี่น้องครับหางบ่ดอกเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเลยนี่แหละหูสั่นๆนะครับพี่น้องการเดินการย่างขาบ่ทกบ่ถอนครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะนี่หัวเฉียงๆจับได้บายได้ขี่เลนครับพี่น้องครับนี่ อยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ นี่แหละเนื้อหนังหนังข้อครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากเดี๋ยวเพิ่นถือว่าเบิ่งเล็บไกลๆนะครับเนาะเล็บกะบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อนี่ เล็บกีบเหี่ยนๆไกลๆอยู่ครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวตันสูงเท่าไรครับตัวนี้ได้วัดไป
ตัวนี้131จ้ะ30บวกอะจ้ะ
130บวกเด้อครับพี่น้องครับ
จ้ะ
130บวกเด้อครับเด้อเอาตัวหนาดีอยู่ดิพี่น้องครับ เห็นชัดไปอยากให้เห็นชัดๆเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวที่สองครับบัดนี้ ตัวที่สองเอาตัวไหนครับ
นี่จ้ะนี่
ตัวที่สองตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
จ้ะ
ตัวใหญ่ๆนี่มาเบิ่งว่าอันนี้งวท้องไปครับนี่
ตัวนี้ท้องว่างจ้ะ
อันนี้ท้องว่างเด้อครับพี่น้องครับ
งัวสาวจ้ะ
งวตัวนี้ท้องว่าง ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
บ่คันได้มีลูกจ้ะงัวสาว
โอ้เป็นงัวสาวท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
นี่วัวสาวนะครับผู้ใดอยากจะได้เอาไปผสมเอานะครับพี่น้องครับ สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง
140กว่า
104จ้ะ
145บวกเด้อพี่น้องเด้อตีต่ำๆให้นะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ขึ้นมาละรอบนึงแล้วจ้ะ
อันนี้เป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบเด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวเต็มดีเลย
จ้ะ
เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
59จ้ะ
ตัวนี้59,000เด้อครับพี่น้องครับ
จ้ะ ส่งฟรีคือกันจ้ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน59,000เด้อครับเด้อเอานี่ตื่นกล้องตื่นบนชู้จักหน่อยพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวแดงดีอยู่
จ้ะ
นี่ เบื้องส่วนหน้าหูสั่นๆเลยพี่น้องครับ59,000นะครับพี่น้องครับนี่ รูปร่างหน้าตาหน้าอกใหญ่ไหล่กว้างๆครับพี่น้องครับตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ตัวนี้จะมีติ่งหน่อยหนึ่งจากซ้ำเม็ดข้าวโพดนี่ล่ะ
นมสีมีติงข้าวโพดนิดนึงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมทางนี้เด้อครับพี่น้องครับ
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวใหญ่ๆตัวนี้ พวกขาถกขาถอนบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีจ้าเอาจะอะไรเขา
นี่เด้อครับเด้ออะไร ไปไรน้องให้ยังดอก นี่นะครับพี่น้องเอาเบิ่งการย่างไว้น้ำเลยบ่มีตำหนิดอกพยายามใส่เบิ่งชัดๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่ๆหยกๆยาวๆเลยตัวนี้ที่เบิ่งข้างนี้บัดนี้พี่น้องกำลังยืนดี
แดงดีปะคะจ้ะ
แดงดีบักคักพี่น้องครับนี่ ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อ59,000นะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องครับ นี่อยากได้ตัวนี้มาเอาเลยพี่น้องครับตัวอย่างงามนะครับเนาะเอา นี่แหละครับพวกกีบเล็บแข้งขาเนี่ยบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อพี่น้อง ท้ายปูดๆใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ นมสิมีติ่งนิดหนึ่งตุ้มนิดหนึ่งมาสั่นครับพี่น้องครับ ต่อไปครับผม
นี่จ้ะตัวนี้แล้วจ้ะ
ต่อไปเอาตัวข้างๆกันนี่นะครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้ะ
ตัวนี้งวท้องมันปะครับ
แม่นจ้ะ
ท้องพ่อใดครับตัวนี้
ท้องสิเข้า6 เดือนแล้วจ้ะ
ท้องสิเข้า6 เดือนท้องพ่อใดครับ
จ้ะ ล็อกกี้จ้ะ
ท้องร็อกกี้ด้วยครับเห็นเพิ่นมีใบมีหลอดให้อยู่ด้วยครับตัวนี้เดี๋ยว
จ้ะมีใบมีหลอด
นี่นะครับเนาะ ใบนะครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องกับร็อกกี้ YZ 10/1นะพี่น้องเด้อล้มไก่แห้งๆนะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ 16 มกราคม 65กำหนดคลอดกับ26 กันยา 65นะครับร็อกกี้ตัวนี้รับประกันท้องแม่นบ่ครับ
รับประกันจ้ะ
ตัวนี้ตรวจท้องให้แล้วเนาะ
จ้า
สูงเท่าไดครับตัวนี้
ตัวนี้สิบ่140อยู่บ่จ้ะ
น่าจะประมาณ140บวกลบเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกไม่ได้โตไปครับหรือบ่
บ่จ้ะท้องแรก
อันนี้เป็นงัวสาวท้องแรกแดงดีทั้งตัวครับพี่น้องเอาขอฟังราคานะครับตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้อยู่ที่55จ้ะ
ตัวนี้อยู่ที่55นะครับพี่น้องครับตัวนี้55,000นะครับราคานี่รวมส่งฟรีตัวนี้รับประกันท้องให้ท้องกับร็อกกี้นะครับเนาะบ่มีตำหนินะครับ
จ้า
ตัวนี้หูสั่นๆนะครับเด้องัวสาวๆสดๆเลยเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆพี่น้องกว่านี้หูสั้นๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นงัวที่ เชื่องๆครับพี่น้องครับนี่กีบเล็บบ่มีปัญหานะครับเด้องัวเชื่องๆเลยตัวนี้พี่น้องครับ หนอกก็ใหญ่ๆนะครับพี่น้องเอาให้เบิ่งท่ายางพร้อมมานี่ คุณชูจะให้ดูท่าเดินนะครับเด้อ นมตัวนี้ซี่หัวอยู่มันบ่ครับ
เดี๋ยวนะตัวนี้กับ
เดี๋ยวผมเบิ่ง
ที่เป็นเม็ดข้าวโพดน้อยหนึ่งจ้ะ
บ่เห็นนะครับเดี๋ยว ผมเดี๋ยวบ่ทันเห็นนะพี่น้อง แต่ว่าจิ้มดำดีพูดเดี๋ยวสิพายางเบิ่งทางท้ายนะครับพี่น้องครับ ดูท้ายนี่จิ้มดำพ่วงหางยาวใหญ่ดีแล้วครับพี่น้อง นมนี่มีเม็ดข้าวโพดนิดนึงนะครับพี่น้องทั้งหลังครับผมเอาแต่บ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องการให้ลูกงามอยู่ ขอฟังราคาอีกเทื่อครับ
55จ้ะ
55,000รวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ตำหนิขาทกขาถอนบ่มีสี่โค้งส่วงจมบ่มีนะครับเด้อตัวใหญ่พัวหางยาวนะครับพี่น้องครับเอา อยากได้เมาเลยอยู่อำเภอบรบือครับพี่น้องครับนี่กีบเล็บดีๆเด้อพี่น้องเด้อบ่มีปัญหาหรอกครับผม เบิ่งอีกรอบครับพี่น้องแผ่นหลังนี่เห็นไปนี่นะครับหน้าเขาสั้นๆหูสั้นๆหนอกก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่แผ่นหลังจิ้มดำเด้อครับเด้อดำสนิทเลยครับพี่น้องเอาเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปกันครับผม
นี่เลยจ้ะแม่ดาวกระจาย
ตัวนี้ แม่ดาวกระจายนี่ออกลายแฟนซีนะครับสีบักตาลสุก
จ้า
ตัวนี้ท้องไปครับนี่
ท้องแล้วจ้ะ7 เดือนแล้วจ้ะนี่7เดือนกว่าแล้ว
ตัวนี้ท้อง7 เดือน ตัวนี้ท้องแก่เลยเด้อพี่น้อง7 เดือนท้องกับพ่อไหนครับ
วีโก้จ้ะ
ท้องกับวีโก้ด้วยผู้ใดมักลายดาวกระจายตัวนี้นะครับเนาะ
วีโก้ 2 ล้าน
ลายดาวกระจายวีโก้นะครับพี่น้องครับ วีโก้ นี่นะครับเด้อวีโก้2 ล้านรับประกันท้องให้ชัวร์ๆนะครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ตรวจแล้วมันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ตรวจท้องนี่มีคลิปให้บ่ครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้มีคลิปจ้ะเพิ่นอันบ่ได้ซาวแม่เพิ่นลวงแม่
ล่วง โอ้เพิ่นล่วงเอาแตะวาท้องชัวร์ๆแล้วเนาะก็คือเปิดในราคารับประกันท้องผู้ใดบ่แน่ใจจังตรวจไม่จังเอาไปอีกก็ได้พี่น้องครับ
แม่นจ้ะ จ้ะแต่ว่ารับประกันท้องแน่นอนค่ะ
รับประกันท้องแน่ๆเด้อครับเด้อคันบ่ท้องนี่เพิ่นคืนให้ครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
เอาตัวนี้ท้องกับวีโก้2 ล้านผสมวันที่17 พฤศจิกา64กำหนดคลอดกับช่วงวันที่27 สิงหาถึง7 กันยา65เด้อครับพี่น้องครับเอาเดือนหน้านี่มีโอกาสได้กินน่องครับพี่น้องครับ สูงกะดิแต่ 150 เด้อพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
63 จ้ะ
63,000 อันนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักลายแฟนซีให้ลูก ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
นี่ลูกที่สองอยู่ในท้องจ้ะ
ลูกที่สองในท้องนะครับ อันนี้ลูกตัวแรกนี่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้จ้ะ ใหญ่งาม
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ขายไปแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
ใหญ่งามๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ลูกที่สองอยู่ในท้อง เอ้า เบิ้งข้างนี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางหน้านะครับเด้อ สดๆนี่ปานงัวสาวเขาก็เหี่ยนๆอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละบดๆจัดๆนะครับ พี่น้อง ผู้ใดมักลายดาวกระจายนะครับ พี่น้อง ก็ชื่อดาวกระจายเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ ตัวนี้งัวหูหูเลี้ยงอยู่ตะโดนเหรอนี่ครับเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เลี้ยงตะโดนแล้ว
งัวประจำคอกเลยแหละครับ ตัวนี้ก็ได้ นี่แหละครับเด้อ พี่น้องครับ จิ๋มดำๆนะครับเนาะ นมกะบ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับ มีอยู่ เดี๋ยวนะ ติ่งนิดนึง ตุ่มนิดนึง จ้ะ พี่น้องข้างซ้ายนะครับเนาะ นี่แผ่นหลังสดๆซิงๆอยู่นะครับ เอาพี่น้องครับ ฝนกะทำท่าจะตกแล้วนะครับ พี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ
พวกขาทกขาถอนรับประกันให้คือกัน
รับประกันจ้ะ
รับประกันท้องให้พร้อมนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับเด้อ ลายดาวกระจายมีให้เลือกหลายครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับผม
จ้ะ แม่หูยาวเลยจ้ะ
แม่หูยาวตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่สูง 150 กว่าๆแน่นอนครับพี่น้อง 155 น่าจะได้ที่ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ท้องไปครับ
ตัวนี้มีลูกตัวหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ท้องอีก
บ่ทันผสมซ้ำเนาะ
บ่ทันได้ผสมจ้ะ
เอาให้ลูกมาตัวหนึ่งแต่บ่ทันผสม
จ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นงัวลูกคอกอยู่นี่ตะไดบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงตะโดนๆแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เลี้ยงอยู่นี่ตะโดนนะครับพี่น้องครับ ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะ สูงอยู่ 150 กว่า ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
62 จ้ะ
62,000 บ่มีตำหนินะครับเนาะตัวนี้
จ้ะ
อันนี้งัวหูหูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมมาใหม่ยังว่าบ่นั่นเลยครับพี่น้องครับ ไม่ตื่นเลยเนาะ 62,000 อันนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับ นี่ดูหน้าใกล้ๆชัดๆเลย นี่เบิ่งกีบเบิ่งเล็บ เดินเดินลูกเดินเดิน ถ้าเดิน นี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ 62,000 ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวอย่างใหญ่เลย กีบเล็บนี่บ่มีปัญหานะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่ จิ๋มดำสนิท นมกะ ตัวนี้บ่มีติ่งดอกเนาะครับเนาะ
จ้า บ่มีจ้ะ
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่ หน้าชัดแล้วนะครับเนาะ เหลือท่ายางครับพี่น้องบัดนี้ นี่นะครับจิ๋ม เดี๋ยวก็ให้เบิ่งท่ายางนะครับเนาะ เดินเดินเดินลูกเดิน นี่นะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ ว่าเชื่องๆ สุดตัวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ มักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอา มีงัวท้องให้สองตัว งัวสาวตัวหนึ่ง แล้วก็งัวท้องว่างตัวหนึ่งนะครับเด้อ งัวสาวใหญ่นะครับพี่น้องครับ อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอาครับ บรรยากาศดีมากเลย สงสัยตรงไหนโทรสอบถามทางเจ้าของงัวได้นะครับพี่น้องครับ
ราคาต่อรองได้แล้วจ้ะ
ต่อรองได้ทุกตัว
จ้ะ
ส่งฟรีทุกตัวนะครับพี่น้องครับ ฟรีทั่วภาคอีสานเด้อ เอา จังใดก็ฝากติดตามคอกน้อยๆ คอกบ้านๆไว้อีกคอกหนึ่งครับพี่น้องครับ
จ้ะ
มีงัวมาใหม่ก็สิอยู่ในเฟซบุ๊กแหละเนาะ
จ้ะ
ฝากชื่อเฟซอีกเทื่อครับ
นภารัตน์ ราชเพ็งจ้ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0656249345 จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ